เรียนกรรมการที่เคารพ วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์สาขาเคมีเรื่องการเปรียบเทียบสารช่วยติดสีแทนนินจากพืชในท้องถิ่นมีสมาชิกดังนี้ครับ
ดิฉันนางสาวศิริภักดิ์ กนกแก้ว
กับผมนายชยานันท์ บุญปัญญา
ดิฉันนางสาวสิริวิมลจันเพชรค่ะ
ที่มาและความสำคัญ แทนนินเป็นสารประกอบจำพวกโพลีฟีนอลแบ่งได้เป็นสองกลุ่มคือ คอนเดนซ์แทนนินเป็นแทนนินที่ไม่สามารถละลายน้ำได้ และไฮโดรไลซ์แทนนินเป็นแทนนินที่สามารถละลายน้ำได้ แทนนินให้สีเหลืองหรือสีน้ำตาล ให้รสชาติฝาดขมพบได้ในพืชทุกชนิด มีปริมาณมากในเปลือกไม้แทนนินมีประโยชน์อย่างแพร่หลายทั้งทางด้านอุตสาหกรรม ทางด้านการแพทย์ และยังเป็นสารช่วยติดสี แต่ในปัจจุบันมีการใช้สารเคมีมาเป็นสารช่วยติดสี ทำให้ส่งผลเสียต่อผู้ผลิตและผู้บริโภคทั้งทางตรงและทางอ้อมและยังมีราคาสูง คณะผู้จัดทำจึงได้สนใจศึกษาหาประสิทธิภาพของสารช่วยติดสีแทนนินในพืชท้องถิ่น ห้า ชนิด คือ ใบสะเดา ใบยูคาลิปตัส เปลือกสีเสียด ใบขี้เหล็ก และเปลือกต้นพะยอม เพื่อใช้เป็นสารช่วยติดสี และเป็นการลดการใช้สารเคมีและใช้วัสดุในธรรมชาติให้เกิดประโยชน์ วัตถุประสงค์โครงงานวิจัย หนึ่ง เพื่อศึกษาชนิดของแทนนินในพืชท้องถิ่นด้วยปฏิกิริยาเฟอริกคลอไรด์และเจลาติน สอง เพื่อหาปริมาณสารแทนนินจากการตกตะกอนจากโปรตีนไข่ขาว สาม เพื่อศึกษาค่าเฉดสีชมพูของเส้นด้ายฝ้ายจากน้ำย้อมแก่นฝางผสมสารช่วยติดสีแทน สมมติฐานของงานวิจัย พืชแต่ละชนิดมีปริมาณแทนนินและมีผลต่อการเป็นสารช่วยติดสีแตกต่างกัน ขอบเขตการวิจัย หนึ่ง พืชในท้องถิ่นมี ห้า ชนิด คือ ใบสะเดา ใบยูคาลิปตัส ใบขี้เหล็ก เปลือกสีเสียด และเปลือกพะยอม เก็บจากตำบลกุดขาคีม ตำบลแก อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ สอง การทดสอบชนิดของแทนนินใช้วิธีการสังเกตจากปฏิกิริยาทางเคมีกับสารละลายเฟอริกคลอไรด์และเจลาติน สาม การเปรียบเทียบปริมาณสารแทนนินดูจากการตกตะกอนจากโปรตีนไข่ขาว สี่ ประสิทธิภาพของสารช่วยติดสีแทนนินในเส้นด้ายฝ้ายเฉดสีชมพูจากแก่นฝาง โดยเครื่องโครมามิเตอร์ ซี อาร์ สี่ร้อย สี่ กระบวนการย้อมเส้นด้ายฝ้ายใช้วิธีการย้อมเส้นด้ายฝ้ายในสารสกัดแทนนินก่อน จากนั้นนำไปย้อมต่อในน้ำแก่นฝาง ตัวแปร หนึ่ง ตัวแปรต้น สารแทนนินในใบยูคาลิปตัส ใบขี้เหล็ก ใบสะเดา เปลือกสีเสียด และเปลือกพะยอม สอง ตัวแปรตาม ปริมาณและชนิดของสารแทนนินในพืชที่กล่าวมาข้างต้น ค่าเฉดสีที่ได้จากการย้อมเส้นด้ายฝ้ายด้วยสีธรรมชาติที่ผสมสารช่วยติดสี สาม ตัวแปรควบคุม ปริมาณน้ำ ระยะเวลา น้ำหนักของพืช ขนาดของเส้นด้ายฝ้าย เวลา อุณหภูมิ ปริมาณน้ำย้อมและสารสกัดแทนนิน และปริมาณสารช่วยติดสี ประโยชน์ที่ได้รับจากการวิจัย หนึ่ง ทราบว่าพืชในท้องถิ่นมีปริมาณแทนนินมากและสามารถนำมาใช้เป็นสารช่วยติดสีในการย้อมผ้าสีธรรมชาติได้ สอง ลดปริมาณการใช้สารเคมีที่เป็นสารช่วยติดสี ทำให้กระบวนการผลิตเป็นมิตรต่อธรรมชาติ
วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง ศึกษาชนิดของสารแทนนิน สอง ศึกษาปริมาณของสารแทนนิน และ สาม ศึกษาประสิทธิภาพสารช่วยติดสีแทนนิน การเก็บและเตรียมตัวอย่าง เก็บจาก ตำบลกุดขาคีม ตำบลแก อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ การเตรียมสารสกัดแทนนิน นำพืชตัวอย่างทั้ง ห้า ชนิดมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จำนวน สิบ กรัม ใส่ลงในบีกเกอร์ เติมน้ำกลั่น หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นำไปต้มเป็นเวลา ยี่สิบ นาที พักให้เย็นแล้วกรองแยกกากออกจะได้สารสกัดแทนนิน การศึกษาชนิดของสารแทนนิน หนึ่ง การทำปฏิกิริยากับสารเฟอริกคลอไรด์ นำสารสกัดมาตัวอย่างละ สิบ มิลลิลิตร ใส่ในหลอดทดลอง นำสารเฟอริกคลอไรด์ความเข้มข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หยดลงไป ห้า หยดแล้วสังเกตผลการทดลอง สอง การทำปฏิกิริยากับเจลาติน นำสารสกัดตัวอย่างละ สิบ มิลลิลิตร ใส่ในหลอดทดลอง นำเจลาตินความเข้มข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หยดลงไป ห้า หยด แล้วสังเกตผลการทดลอง การศึกษาปริมาณของสารแทนนิน ทำได้โดยการตกตะกอนของโปรตีนไข่ขาว ทำปฏิกิริยากับสารสกัดแทนนินตัวอย่างละ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร ต่อโปรตีนไข่ขาว สามสิบ มิลลิลิตร คนให้ละลายปิดปากฝาด้วยกระดาษฟอยล์ ทิ้งไว้ เจ็ด วัน กรองแยกตะกอนแล้วนำตะกอนไปชั่ง สาม ศึกษาประสิทธิภาพสารช่วยติดสีแทนนิน โดยเราจะนำเส้นด้ายฝ้ายมาย้อมกับสารสกัดแทนนินก่อน แล้วจึงจะนำไปย้อมกับน้ำย้อมแก่นฝาง มีการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง การเตรียมน้ำย้อมแก่นฝาง สอง การเตรียมสารสกัดแทนนิน สาม ขั้นตอนการย้อมเส้นด้ายฝ้าย สี่ การวัดค่าเฉดสีของเส้นด้ายฝ้าย การเตรียมน้ำย้อมแก่นฝาง นำแก่นฝางมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ใส่ลงในบีกเกอร์ขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร เติมน้ำกลั่นลงไป หกร้อย มิลลิลิตร นำไปต้มเป็นเวลา สอง ชั่วโมง นำมากรองแยกตะกอนออก จะได้น้ำย้อมแก่นฝาง สอง การเตรียมสารสกัดแทนนิน นำพืชตัวอย่างทั้ง ห้า ชนิดมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จำนวน สิบห้ากรัม ใส่ลงในบีกเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เติมน้ำกลั่นลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นำไปต้มเป็นเวลา ยี่สิบ นาที นำมากรองแยกกากออก จะได้สารสกัดแทนนิน สาม ขั้นตอนการย้อมเส้นด้ายฝ้าย หนึ่ง นำเส้นด้ายฝ้ายมาตัดให้มีขนาดเท่ากัน จำนวน หก มัด มัดละ แปด กรัม สอง นำเส้นด้ายฝ้าย ห้า มัด ไปต้มกับสารสกัดแทนนิน ตัวอย่างละ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร เป็นเวลา สามสิบ นาที พักให้เย็นแล้วบีบน้ำออก สาม นำเส้นด้ายฝ้ายที่ผ่านการดูดซับสารแทนนิน และเส้นด้ายฝ้ายที่เหลืออีกหนึ่งมัด ไปต้มกับน้ำย้อมแก่นฝาง ตัวอย่างละ สี่สิบ มิลลิลิตร เป็นเวลา สามสิบ นาที พักให้เย็นแล้วนำเส้นด้ายฝ้ายใส่ถุงพลาสติก หมักทิ้งไว้หนึ่งคืน นำมาล้างออกจนน้ำใสไม่มีสี แล้วนำไปตากในที่ร่ม สี่ การศึกษาค่าเฉดสีของเส้นด้ายฝ้าย จะวัดค่าเฉดสีในระบบ ซี ไอ อี Lab โดยทำการวัดค่า L star A star และ B star ทำการวัดซ้ำสามครั้ง
ผลการวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง การทดลองตรวจสอบชนิดของสารแทนนิน ทดสอบปฏิกิริยากับสารละลายเฟอริคลอไรด์และเจลาติน สรุปผลเป็นดังตาราง พบว่าสะเดาสีเสียด ใบยูคาลิปตัส และพะยอมเปลี่ยนเป็นสีดำ เกิดตะกอน เป็นสารแทนนินชนิดไฮโดรไลเซเบิลแทนนิน ยกเว้นขี้เหล็กเปลี่ยนเป็นสีเขียว เกิดตะกอนน้อย เป็นสารแทนนินชนิดคอนเดนแทนนิน ผลการตรวจสอบชนิดของสารแทนนินเป็นดังภาพ สอง การหาปริมาณสารแทนนิน สรุปผลเป็นดังตาราง พบว่าสารสกัดที่ให้ปริมาณตะกอนมากที่สุดคือ เปลือกพะยอมสีเสียด ใบยูคาลิปตัส สะเดา และขี้เหล็ก โดยปริมาณตะกอนคือ เก้าาจุดเจ็ดเก้า เก้าจุดสามหก เจ็ดจุดหกศูนย์ ห้าจุดเก้าแปด และ ศูนย์จุดแปดเก้า กรัมตามลำดับ สาม ผลการศึกษาค่าเฉดสีของเส้นด้ายฝ้ายเป็นดังภาพ จะดูจากค่า A star เพราะให้ค่าความเป็นสีแดง สรุปผลเป็นดังตาราง พบว่าสารที่ให้ค่า A star มากที่สุดคือพยอมมีค่า A star อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์สามสาม และสารที่ให้ค่า A star น้อยที่สุดคือขี้เหล็กมีค่า A star อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าสี่สามสาม ซึ่งสัมพันธ์กับปริมาณการตกตะกอนของไข่ขาว
กลุ่มของพวกผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ